หะดีษบทนี้รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกอันนัลอาราบียะกอลาลิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาตัสซาอะห์กอลละฮูรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอะดัตตะละฮากอละฮุบบุลลอฮิวะรอซูลิกอละอันตะมะอามันอะฮบับตะบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ชาวอาหรับชนบทคนนี้นะครับได้ มาบอกกับท่านนบีนะครับกล่าวกับท่านนบีว่าเมื่อใดวันเกียรติก็คือเมื่อไรวันสิ้นโลกจะมาถึง และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวกับเขาบอกว่าแล้วเจ้าได้ตระเตรียมอะไรเอาไว้บ้างเพื่อวันแห่งการฟื้นคืนชีพวันเกียรติวันที่โลกของเราจะจบสิ้นเนี่ยจะมาถึงเนี่ยได้เตรียมอะไรไว้บ้าง ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า ฮุบบุลลอฮิวะรอซูลิ ฉันรักอัลลอฮ์ และ รักรอซูลของพระองค์ แล้วนบีก็บอกว่าอันตะมะอามันอะฮบับตะเจ้าจะได้รู้ และเจ้านั้นจะได้อยู่กับคนที่เจ้ารักนั่นหมายถึงว่าการรักอัลลอฮ์เนี่ยหมายถึงการปฏิบัติด้วยการเชื่อฟังนะครับละทิ้งในสิ่งที่ต้องห้ามปฏิบัติตามหลักการศาสนา และ การรักรอซูลคือการเชื่อฟังการปฏิบัติการละทิ้งสิ่งที่มันงมงายและก็ผิดต่อหลักการศาสนาและนบีก็บอกว่าการรักแบบเนี้ย เจ้าก็จะได้ดูกับคนที่เจ้ารักฉะนั้นวันนี้ เราบอกว่าเรารักท่านนบีแต่สิ่งที่เราทำนั้นมันค้านกับท่านนบีหรือไม่มันผิดกับท่านนบีหรือไม่ฉะนั้นการรักอัลลอฮ์และรักรอซูลนี่คือความประเสริฐอันสูงสุดนะครับหมายถึงว่าเราจะได้อยู่กับคนที่เรารักด้วย